นำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับลองพิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่ายาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนทางร้านเขานะครับก็จะเป็นเพจเติมเกมนะครับจำเป็นต้องใช้ ID Password นะครับแต่การันตีหายห่วงเลยครับปลอดภัย 100% แน่นอนผม confirm ครับทุกคนมีเครดิตเพียบเลยนะครับแล้วราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE นะครับรับส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับทุกคนสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมผมจะมาบอกวิธีนะฮะเชื่อม ID นะฮะของทุกคนนะครับบางคนเนี่ยแบบคอมเมนต์เยอะมากๆเลยผมเห็นนะครับว่า พี่ครับทำไมผมเชื่อม ID ไม่ได้มีวิธีเชื่อม ID หรือเปล่าครับอยากเซฟรหัสไว้นะฮะบางคนอยากเซฟรหัสไว้เยอะๆนะครับแล้วก็แบบรีหารหัสเยอะๆเรียกง่ายๆว่าดองรหัสนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยแน่นอนครับจะมาสอนวิธีเชื่อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคอย่างแรกให้กดเข้าเกมไปก่อนครับ กดมาเลยฮะขั้นตอนที่1เนี่ยฮะบางคนอาจจะทำเป็นอยู่แล้วนะอันนี้ผมสอนสำหรับใครที่ไม่ทราบมาก่อนนะครับทุกคนคลิปนี้ก็มีคำตอบให้กับคนที่ไม่รู้นะครับหรือว่าเป็นมือใหม่ที่หัดเล่นเกมแนวแบบนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยยังไม่มีวิธีผูกแบบว่าผูกบัญชีนะครับเรียกว่าผูกบัญชีกับพวกเช่น Facebook นะครับGoogle นะฮะไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าจะมีเป็น Data Transfer นะครับ สลับเปลี่ยน Data นั่นเองนะฮะ ผมขออนุญาตกด Option ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ต้องทำตามผมนะฮะทุกคนโอเคโอเคออกไปนะครับผมเห็นมันแหลกๆอ่ะทำไมมันแหลกๆอ่ะ <laughs> โอเคครับกดมาตรงนี้ฮะมุมซ้ายมือของเรานะครับที่มี ขีด6จุดนะครับเนี่ยกลมๆเนี่ยที่ผมติ๊กไว้เนี่ยครับทุกคนโอเคนะตรงแดงๆอยู่เนี่ยมุมซ้ายนะครับกดมานะครับมันจะขึ้นหน้านี้มาครับทุกคนให้เรากดนะครับอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ารหัสของเราบัญชีของเราคืออะไรนะครับนี่กดเข้ามาตรง Data Transfer นะครับทุกคนกดมาปุ๊บ นะฮะ ให้กดคำว่า Data Transfer Setting นะครับทุกคนมันก็จะปรากฏ Data Transfer ID ข้างบนขึ้นมาให้เรานะครับอันนี้ก็คือข้างบนนะเห็นไหม ก็คือบัญชีของเราเองนะครับ แล้วก็เราก็ตั้งรหัสผ่านไปครับสมมติผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะให้กด yes ปกตินี่แหละครับทุกคน โอเค เนี่ยแค่นี้เราก็จะเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แล้วเวลาเรามี2รหัสล่ะทำยังไงครับพี่โอเค ถ้าเราจะเปลี่ยนรหัสเล่นใช่ไหมอันนี้สมมติพี่อยู่รหัส1นะครับเนี่ยพี่เพิ่งตั้งรหัสผ่านรหัส1ไปใช่ไหม พี่อยากจะไปเล่นรหัส2นะครับพี่ก็กด ออกไปเลยนะครับ return to title นะครับออกไปหน้าหลักนะครับทุกคน กดเข้ามาได้หน้านี้ครับทุกคน เรามากดเมนูครับมุมซ้ายนะครับ Data Transfer นะครับ นี่เลยใส่ ID ที่อยู่ข้างบนเราไว้นะครับทุกคนที่มันเป็นยาวๆ ที่ผมให้ทุกคนจำเมื่อกี้ไว้นะครับว่า transfer ID นะครับทุกคนนี่เลยปั๊บปั๊บปั๊บเราก็พิมพ์ไปนะฮะ ตึ๊ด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 อะไรก็มันว่าไปนะครับทุกคนแล้วก็ใส่รหัสครับที่เราใส่ไปนะฮะแค่นี้เลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับทุกคนแค่นี้ก็เข้าได้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับ การเชื่อม ID นะครับให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจกันง่ายนะครับ ทุกคนมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกทุกคนก็ ปกติเลยนะครับ Data Transfer นะฮะแต่ยังไม่มีวิธีผูกบัญชีกับพวก Facebook Google อะไรเท่านั้นนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ